สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เวียงแม่มดแกลเลอรี่นะคะ วันนี้เราจะพาชมข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง เดินตามกันมาเลยค่ะ สำหรับจุดแรกนะคะ นี่คือ ชุดของแม่มดนะคะ หรือชุดของดรแก้มหอมนะคะ ที่ใส่ในงานรับรางวัลต่างๆนะคะ ก็จะมีหลายชุดมากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น สินค้านะคะไว้สำหรับ ให้ท่านผู้ชมนะคะ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนะคะ ชุดลายกัญชา ผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะของที่ระลึกต่างๆนะคะมีหมวกนะคะ มีอ c เซสซอรี่มากมายเลยให้ หลายท่านนะคะ เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อหาได้เลยค่ะเรายังมีผ้าใยกัญชงด้วยนะคะ สวยงามนะคะ สำหรับตรงนี้คือจุดเช็คอินนะคะ ที่ใครต้องมาแล้วต้องไม่พลาดในจุดนี้นะคะ เป็นจุดเช็คอินที่สวยงามนะคะ มีปีกแม่มดนะคะ ไว้สำหรับให้ท่านผู้ชมมาเช็คอินได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น พิพิธภัณฑ์บ้องนะคะ ก็จะมีบ้องนะคะต่างๆนะคะที่FC ของเรานะคะได้ทำให้นะคะ รวมถึงก็จะมีงาน paint นะคะ งานศิลปะนะคะ แล้วก็ งานที่ นำเข้านะคะจากประเทศต่างๆนะคะ ก็จะเห็นไหมคะว่าจะมีลายต่างๆ เลยไม่ว่าจะเป็น FC ของเมืองไทยที่ทำให้กับคุณหมอนะคะ มี paint ลายนะคะ เป็นงานฝีมือต่างๆ ซึ่งหาได้ยากมากนะคะนำมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบ้องนะคะ เป็นบ้องอีกแบบหนึ่งนะคะที่เราไว้โชว์นะคะ สวยงามนะคะ ในส่วนตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็น สินค้านะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตนะคะ ผู้จำหน่ายนะคะ ส่งออกนะคะไปยังต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรนะคะต่างๆนะคะ เพื่อใช้ในการรักษา แล้วก็รวมถึงน้ำมันสกัดนะคะที่ เป็นน้ำมันสกัดจากกัญชานะคะ ที่เราใช้ในการรักษาโรคต่างๆนะคะ แล้วก็มีทีมผู้แนะนำต่างๆ ที่จะให้ความรู้นะคะ แล้วก็การใช้อย่างถูกวิธีด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมรับแขกให้กับนักท่องเที่ยวหรือทุกท่านนะคะ ได้มาเช็คอินถ่ายรูปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีอ c เซสซอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยนาฬิกานะคะ กระเป๋าลายกัญชานะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าท่านผู้ชมต่างๆ ได้มาเลือกซื้อเลือกหานะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มารับชมได้นะคะ